เอ้อปลาเริ่มลงแล้วปลาค้อใหญ่ลงแล้ว
ตัวหนึ่งจักไปใส่
ปอเป็นโลไปแล้วนี่
โลกว่า
โลกว่าได้เพื่อนๆเอ้ยเอาอย่างน้อมาอันนี้ ตัวบักใหญ่เลย ตัวบักใหญ่เลยได้เพื่อนๆนี่ ปลาลงแล้วมันหนาวแล้ว เริ่มหนาวอ่ะมีฮอดปลาดุกน้อย
ยังเขา
ปลาเข่งก็ยังบ่หลายไอปลาอันนี้บ่หลาย
มันนี่ดิ
อ่า ยังบ่ได้อันนี้พ่อ อีลงวัดในสายบ่แม่นไปอันน่ะบ่ ฮะ บ่แม่น โอ้ยปลาค้อใหญ่
เบิ่งมันกัดนี่ สร้างน้อย
ปลาค้อใหญ่ กัด ปลาค้อใหญ่
กัดเบิ่งดูนี่
ใหญ่กว่าอีโพได้มื้อไหนอีกตั้งหลายค่ะ เง้อ มัน เป็นสิเล่นไปบอกเบะวันได้นี่ฮะ อีกัด ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ต้มปิ้ง
ต้ม ต้ม